กินไหม
คนคนจีนเนาะข้างหลังเขาจีนกำลังระบาดเนาะ เบียร์ระวังนะ
ยังเหลืออะไรอีกลูก
แม่เสียงมันไม่ออกใช่ไหมแม่
ดูข้าง
แม่
ยังเหลืออะไรอีก ต้มยำไหม
เสียงไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก ไม่ อันนี้แหละ แค่นี้ใช่ไหมพี่พิมหมดแล้วใช่ไหม
ยังมีต้มยำอยู่ไหมเหรอ
ไม่มี
ไหนว่าต้มยำ
ชิมหน่อย
มัน แม่
เออไม่ไม่
มันโดนกันแล้ว
เออ อยากกินอยากกิน กินมะเขือเทศดีกว่า
แม่แม่มันโดนกันแล้วแต่ว่ามันกินได้
ทำไมเขาไม่ใส่ไข่ดองให้ ในภาพมันมีเหรอ
ในเมนูมันเขียนว่ามี
อ้าว ไม่รู้เขา
ไม่ทันแล้วล่ะลูก
ไหนอ่ะ